ใจดีที่ดีที่สุดก็คือผัว สุดท้ายเฮาเจอปัญหา มีปัญหา ผัวถิ่มผัวปะ เจ้าเอ้ย ลาวหั้นโสดแล้ว ลาวโสดผู้เดียวลาว ข้อยกะ หมู่บ่เอาข้อยแล้ว ข้อยก็เลิก จำเป็นต้องเลิก ตัวเองเด้ทุกข์ยาก เฮือนสิอยู่ก็บ่มี ข้าวสิกินก็บ่มี ข้อยละอีตนสงสารเนาะ อยู่บ้านเฮาก็จักสิทำมาหากินหยังวะ มาหาเงินอยู่ไทยน่าจะดีกว่า ข้อยก็เก็บเงินจนได้ค่ารถ 4-5 พัน เอาเพิ่นขึ้นมาเฮ็ดงานนำกัน เพื่อสิมีเงินมีคำซื้ออยู่ซื้อกิน ส่งให้พ่อให้แม่ บัดสุดท้ายแหละ มีเงินมีงาน ข้อยเจอปัญหามันบ่ถิ่มข้อย คนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่เงิน นั่นแหละ คันฮักกันด้วยใจ บ่มีหยังก็อยู่ได้ คันคนฮักด้วยเงิน เมื่อเฮาล้มมา เฮาช่วยเขาบ่ได้ เขาก็ถิ่มเฮา นี่แหละเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตข้อย ผู้ชายอันนี้นะ ขึ้นมาไทย ข้อยจ่ายค่ารถค่าลาง กินอยู่นำข้อย ห้องก็ข้อยเช่าอยู่นำกัน ซื้ออยู่ซื้อกิน หางานให้ จนได้ดับได้ดี มีเงินมีคำแล้วว่า บาดนี้ข้อยปะกับข้อย บ่เอาข้อย บ่มักข้อย คนแนวนี้ก็มีเนาะ เนรคุณกันขนาด ข้อยเพิ่งจะเคยเห็น หมู่เตือนข้อยแล้วหลายคนว่า ลาวบ่ได้มักเจ้าเด้อสาวพรเอ้ย เขาแค่อยากมาพึ่งพิงพาอาศัยเจ้า เขาอยากขึ้นมาไทย อยากมาหาเงินให้ครอบให้ครัวเขา ลาวบ่ได้มักเจ้า การกระทำมันก็บ่งบอก แต่ข้อยก็บ่เชื่อหมู่ ข้อยก็เชื่อในสายตาของตัวเอง สุดท้ายลาวก็หลอกข้อยอีหลี บ่เอาข้อยว่าซั่น เวลาเขามีปัญหาละถิ่มข้อย บัดตัวเองมีปัญหาหั้นเด้ เขาก็ยังบ่ได้ถิ่ม ยังดึงขึ้นมาไทยมาหาเงินนำกัน เอามาว่าที่ข้อยเอามาไลฟ์สด ข้อยบ่ได้ต่อต้านกระแส เพราะว่าเขาเว้าเรื่องบ่จริง บ่แม่นหยังดอก ข้อยอยากให้คนลาวนำกันนะ เว้าความจริง บ่แม่นว่าสิเอาคลิปข้อยไปตัดต่อเว้าสนุกปาก ให้ข้อยหาโดนด่าโดนเว้า ให้ข้อยนั้นอยู่บ่ได้ เฮ็ดไปเพื่อหยัง เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดหยัง ซังข้อยก็ซังไปโลด อย่าไปเฮ็ดกับข้อยแบบนี้ ว่าข้อยพิจารณ์แนวนั้นแนวนี้ คือข้อยบ่ได้เว้าจักคำ คือคนที่พิจารณ์น่ะคือบักน้อยเอง คนที่เว้านะ คนที่เอาลงคลิปนะ เขาพิจารณ์กันเอง พิจารณ์คนไทยเอง ข้อยบ่ได้พิจารณ์ เพราะว่าคลิปที่มันไปตัดลงหา บ่เต็มจักอัน มาฟังนำข้อยก็ได้ ข้อยพิจารณ์บ่อนใด ผู้ใดว่าข้อยวิจารณ์นะ ทักมาหาข้อย เดี๋ยวข้อยสิเอาคลิปให้เบิ่ง ว่าข้อยอยากถามว่าข้อยพิจารณ์บ่อนใด เขาว่าวันละ 400 บ่พอใช้ ค่าใดค่าห้อง ค่าอยู่ ค่ากิน ซื้อยาตายกินก็บ่พอ ข้อยเว้า ว่าข้อยพิจารณ์บ่อนใด ข้อยเว้าแบบนี้นะ ข้อยพิจารณ์แบบใด กรุณาเม้นข้อยดู ข้อยอยากฮู้นี่นะ ถ้าผิดข้อยก็สิรับผิดในตามกฎหมาย ถ้าเขาออกมานี่นะ คนที่เฮ็ดคลิปให้ข้อยเกินหน้าเกินตานี่นะ ข้อยบ่จบ ອັນນີ້ຂ້ອຍເວົ້າໃນສ່ວນຂອງຂ້ອຍເດີ້ ຄົນລາວຫັ້ນ ອັນນັ້ນ ຫຼາຍຄົນທີ່ມັກດ່າກັນເອງນະ ແຕ່ຄົນໄທຫັ້ນບໍ່ຄ່ອຍດອກ ບໍ່ຄ່ອຍມີທີ່ວ່າດ່າຜູ້ນັ້ນດ່າຜູ້ນີ້. ນິໄສຂອງຄົນລາວນະ ບາງຄົນມັກດ່າກັນເອງ ມັກວິຈານກັນເອງ ໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີກັນເອງ ມີແຕ່ຄົນລາວບາງຄົນ. ຄັນບໍ່ເວົ້າບາງຄົນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ຊິຫາວ່າຂ້ອຍເໝົາລວມອີກ. ນິໄສຂອງຄົນລາວແບບນີ້ ຄັນເຮົາເວົ້າຫຍັງບໍ່ເປັນລັອກເປັນບ່ອງ ເຂົາກໍຊິຫາວ່າເຮົານະເໝົາລວມ. ນິໄສຂອງຄົນລາວມັນເປັນແນວນີ້ ບາງຄົນ.
สาวลาวสุดช้ำ พอลำบากสามีทิ้ง กำลังใจคือสามี พอเกิดเรื่องเดือดร้อน ปัญหาชีวิตกระหน่ำ สามีหนีเอาตัวรอด ไปโพสต์บอกว่าตัวเองโสด สวัสดีค่ะ พบกับ Paduern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ คนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Paduern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า ที่มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สาวลาวสุดช้ำ อย่างที่ในคลิปให้ดูไปแล้วนะคะ พอตัวเองลำบาก สามีทิ้ง กำลังใจก็คือสามีนี่เอง พอปัญหาชีวิตกระหน่ำ สามีหนีเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียว เวลาที่มีปัญหาชีวิตเนี่ย เราก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่กับเรา ปรึกษาชีวิต ปรึกษาปัญหาว่าจะทำอย่างไร ช่วยกันแก้ปัญหาชีวิตนั้น แต่สามีพอเมียเจอปัญหา เจอชีวิตวิกฤต ทุกอย่างวิกฤตลง สามีกลับไปโพสต์บอกว่าตัวเองโสด ไม่ต้องการแล้ว เป็นยังไงล่ะคะ ผู้หญิงเราหลายๆ คนนะคะ ที่เจอเรื่องแบบนี้กันมากมาย ที่เวลาที่เขาลำบากมา เราช่วยเหลือเขาได้ ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมลำบากเพื่อเขา ยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่พอเวลาเราลำบากบ้าง เขากลับวิ่งหนี กลัวเจอปัญหาอย่างเรา ไม่อยากรับปัญหากับเรา ไม่อยากให้ตัวเองมาเดือดร้อนเพราะเรา แต่อย่างที่สาวลาวพูดไปนะคะ เวลาที่ตัวเองลำบากน่ะ สาวลาวเขาก็ไม่ได้ทิ้งคนนี้ไปเลย ยอมรับเอามาด้วยจากประเทศลาว เอามาเพื่อเอามาที่จะทำมาหากินด้วยกัน เอามาเพื่อที่จะต่อสู้ไปด้วยกัน เพื่อที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เพื่อที่จะได้มีเงินส่งให้ทางบ้านไป พร้อมๆ กับความเจริญของตัวเองขึ้นมา แต่อยู่ได้ไม่นาน พอ ภรรยามีปัญหาชีวิต ปัญหาชีวิตกระหน่ำเข้ามา สามีหนีเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียว แบบนี้นะคะ เป็นใครใครก็ช้ำ เป็นใครใครก็ต้องคิดมากเนาะ เวลาที่เราสักคนหนึ่งเนี่ยลำบากขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องการใครสักคนหนึ่ง อย่างที่โบราณเขาพูดเอาไว้ว่า เวลาเราจะจมน้ำเนี่ย แม้แต่ฟางเส้นหนึ่งลอยน้ำมา เพื่อต้องการที่จะเอาชีวิตรอด เราก็ยังต้องคว้าฟางเส้นนั้นเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะคิดว่าชีวิตของเราจะต้องรอด แต่เมื่อเรามีปัญหาแล้ว ไม่มีกระทั่งคนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย ปล่อยให้เธอเจอปัญหาชีวิตแต่เพียงผู้เดียว อันนี้เนี่ย ไม่บอกก่อนว่าไม่รู้ว่าปัญหาชีวิตของเขานั้นเป็นยังไง แต่ที่พูดนั้นพูดในเรื่องที่เธอพูดมาในคลิปเท่านั้นนะคะ แต่ปัญหาชีวิตเรื่องจริงหรือว่าภายในบ้านของเขานั้น อันนี้ไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวจะว่ามาป้าเดือนไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเขาไม่ใช่นะคะ อันนี้พูดในคลิปที่เขานั่นเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่าสำหรับคนลาวด้วยกันน่ะ บางคนนะคะ บางคนเท่านั้น บางคนเนี่ย ต่อหน้าอีกอย่างหนึ่ง ลับหลังอีกอย่างหนึ่ง เอาคนลาวด้วยกันไปพูดหรือว่าเอาไปแซะไปกระแนะกระแหนกัน เอาไปทำให้เกิดเรื่องเกิดราว ทั้งที่อยู่ดีๆ ปัญหาก็ไม่มี ถ้าไม่มีใครสักคนหนึ่งเป็นมือที่สาม เอาเรื่องนี้ไปพูดก็คงจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่างว่าแหละ อันเนี้ยก็คือที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือเราไม่รู้เรื่องของเขาเนาะนะคะ ที่จริงแล้วอ่ะป้าเดือนก็จะไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ แต่ปัญหาชีวิตของใครก็คือของคนนั้นเนาะนะคะ แต่เรื่องที่ว่าถ้าสามีหนีไปเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย อันนี้เนี่ยไม่สมควรเนาะนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นน่ะจะคิดเห็นอย่างไร แต่คิดว่าการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วน่ะ เราควรที่จะจับมือไปด้วยกัน นึกถึงวันที่เขาพาเรามา นึกถึงวันที่เขาดึงเราขึ้นมาเพื่อที่จะให้เรายืนอยู่ในสังคมได้ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีหน้ามีตาเท่าเทียมกันกับคนอื่น หรือว่ามีอยู่มีกินเท่าเทียมกันกับครอบครัวอื่นๆ แต่พอได้ดีแล้ว มีความสุขแล้ว พ้นวิกฤตชีวิตของตัวเองแล้ว กลับมาไล่ส่งกันแบบนี้ ก็ควรที่จะคิดดูนะคะว่าตัวเองนั้นทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้นะคะ ก็น่าเห็นใจสาวลาวคนนี้เขาอยู่เหมือนกันแหละนะคะ เราก็ไม่ได้เอาเรื่องที่ว่าค่าแรง 400 นั้นมาพูดนะคะ วันนี้จะไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป คลิปเนี่ยป้าเดือนจะมาพูดเรื่องปัญหาชีวิตของเธอเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าที่เราได้ฟังได้ยินที่นางพูดไปแล้วนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ คลิปเนี้ยเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ